สวัสดีครับลุงหนวด เช่นเคยครับผม สวัสดีทุกคน FC แล้วก็เพื่อนๆที่มารับชมกันครับ ตอนนี้ลุงหนวดกำลังอยู่ที่ไร่นะครับ มาเมื่อวานนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมาทุกๆ2อาทิตย์ ต้นไม้ที่ลุงเอาลง ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีกันแล้ว สีแดงสีเหลืองเริ่มจะ มีสีสันให้ชมกันแล้ว แล้วลุงหนวดจะพาไปชมกุหลาบครับกุหลาบต้นหนึ่งที่ลุงเอามาปลูกไว้เนาะ อายุเก่าแก่มากเลยครับ กุหลาบคุณปู่คุณย่าก็ว่าได้ อายุประมาณ32ปีครับ32ปี ไปตามมาชมด้วยกันนะครับผม แค่ดูลำต้นก็รู้แล้วนะเก่าแก่คุณปู่คุณย่า ลุงก็เคยรีวิวให้ชมอยู่หลายครั้งเหมือนกัน ถ้า FC เคยติดตามลุงก็คงจะรู้เนาะต้นนี้ ลุงย้ายมาจากบ้านดั้งเดิมบ้านที่ลุงเคยอยู่นะ ย้าย3ครั้งครับครั้งนี้ครั้งที่3คงเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจะมาย้ายอีกแล้ว อยู่กับลุงมา20ปีครับ20ปีต้นนี้ ลุงก็ย้ายไปย้ายมาย้ายตรงนี้ก็พอแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็แฮปปี้เขาก็ อยู่ อย่างมีความสุขเนาะว่าได้ต้นนี้ ดอกของเขาก็ยัง เอาดอกให้ชมอยู่สวยงาม จริงๆแล้วดอกจูมจะไม่ค่อยจะ บานให้เห็นนะ เห็นเป็นดอก แบบนี้ เล็กๆแบบนี้พอสักพักหนึ่งก็จะบานออกมา ให้ดูเต็มที่อย่างนี้เลย นี่ เก่าแก่ครับถ้าคนไม่เคยเห็นก็คงจะรู้นะเป็นยังไง คุณปู่คุณย่าครับต้นนี้ อายุ32ปีครับผม นี่ สวยงามหอมลุงจะขออนุญาตตัดเอาไป ใส่ใจกันไว้ที่บ้านด้วยสักหน่อยเหมือนกันเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะกลับแล้ว กว่าจะกลับมาอีก2อาทิตย์ก็คงจะร่วงโรยไป ไม่มีใครดูแล ได้เท่านี้ก็บุญโขแล้วครับเนาะดูสิสวยงามไหม พร้อมบิว ไปลุงขออนุญาตตัด ใส่ใจกันสักนิดหนึ่ง ดอกนี้ดิ โอ้หอม หอมหอมครับหอมชื่นใจเลยดิ ดอกเขา เฮ้ย มีตัวผึ้งน้อยนอนอยู่ใต้ในนี้ด้วย ดีนะมาต่อยจมูกลุง นอนได้ไงเนี่ยออกมากันไป ผึ้งยับชอบมานอนอยู่ในนี้ โอ้ยน้ำ ได้แล้ว ตัดใส่ใจกันเท่านี้ก็พอแล้วนะเพราะว่าลุงปล่อยไว้ต้นอยู่สองสามดอกครับ หน้าหนาวตอนนี้ก็กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว แล้วเขาก็ดอกก็จะไม่มีให้ชมแล้วตอนนี้ ต้องรอเดือนตุลาครับตุลาถึงจะมีดอกให้ชมอีก นี่ก็เริ่มจะหมดฤดูแล้วตอนนี้ แต่ก็ยังดีนะครับมีคุณปู่คุณย่าก็ให้ออกดอกให้ชมอยู่ตลอดเลยลุงก็ได้ถือโอกาสตัดใส่ใจกัน สวยๆเนาะดู แต่ได้ที่นี้ก็พอแล้วเนาะ แต่มาดูชมธรรมชาติอย่างอื่นกันต่อนะครับตามมามีอะไรบ้างนะครับผมตามมา ต้นนี้ต้นเล็กๆกันนะต้นไม่ใหญ่แต่ดอกจูมก็สวยงามเลยนะ สีแดงเข้มเลย แดงแบบ แดงจริงๆ ต้นเล็กครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีให้ชมแล้วดอกกุหลาบตอนนี้ มีบ้างก็ไม่ถึงขนาดเต็มที่ ซัสโจอี้กุหลาบยืนต้น ก็ไม่เท่าไหร่ครับเริ่มจะ ไม่ค่อยมีดอกให้เหี่ยวตามฤดูกาลของเขา นะดูสิอย่างเงี้ย สูงท่วมหัวครับ เพราะว่าเข้าฤดู หน้าหนาวแล้วตอนนี้ เริ่มจะไม่มีอะไรให้ชมแล้ว อีกหน่อยก็จะมืดไปหมดครับมืดไปแล้วก็ มีหมอกมี เกล็ดหิมะเกล็ดน้ำแข็งตกลง ตอนนี้ ดอกบานชื่นก็เริ่ม โรยราแล้วลุงก็จะเก็บเอาดอกแห้งอย่างเงี้ย เก็บเอาพัน ดอกแห้งเงี้ย ก็เก็บหน่อยนะขออนุญาตเก็บหน่อย เอาไว้ตากแดดให้แห้งไว้ก็ปีหน้าค่อย โรยดินต่อ ปลูกต่อ โหระพาก็เริ่มเนี้ย จะพักนะลุงจะย้ายใส่ในกระถาง เราเอาเข้าเรือนกระจกครับปล่อยอย่างนี้ไว้ไม่ได้ครับตายแน่ นี่อย่างมะเขือคุณลุงเนี้ย ใส่ถังไว้แล้ว เอา เข้าเรือนกระจกเท่าที่จะเข้าได้ครับ นี่ก็สวย ดอกเนรีนครับเนรีนออกด้วยหัว ว่านเนรีน ไปมาดูใบไม้เปลี่ยนสีกันตัวนี้ ดู ต้นแมคโครของลุง เริ่มจะเป็นสีแดงสีส้มแล้วตอนนี้ นะ พวกลุงชอบเอาต้นไม้ลงที่ไร่นะชอบเอาต้นไม้เปลี่ยนเป็นสีสันครับเปลี่ยนสีลงอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็เริ่มสีแดง สีแดงสีส้ม สีของเขานี่ได้ใจจริงๆต้นนี้ บรรยากาศที่ไร่นะครับ2 ปี ย้ายมาอยู่ถาวรแน่นอนครับอีก2 ปีย้ายมากัน ตอนนี้ก็ไปไปมามาก่อน ขายที่ขายบ้านที่บ้านดั้งเดิมครับขายกันแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่กัน มะเขือก็ลุงเก็บไปกิน2 รอบแล้วนะต้นมะเขือเนี่ย นี่เริ่มจะไม่มีแล้วให้แล้ว <laughs> มีหัวเล็กๆ อากาศไม่ร้อนเต็มที่ครับ ต้นนี้ต้นซิลว่าครับ silver birch silver birch ดูสิถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เขาออก เหลืองอลามเต็มต้นเลยใบ ลุงเอาลง3 ปีที่แล้วครับ3 ปี ลงเป็นเรียงชิวยาวข้างทาง แต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมี ใบ ไม่ค่อยมี ต้นไม่ใหญ่ครับต้นยังเล็กๆอยู่เพราะว่าโดนรากของต้น สนข้างๆนะ ทำให้ดินไม่ดี เดี๋ยวลุงก็จะย้ายอยู่นะจะย้ายไปปลูกที่อื่นอยู่ ย้ายแน่นอน ไปมาชมฝั่งข้างหลังนี่กันฝั่งข้างๆแม่น้ำกัน มันเป็นยังไง ไงสวนกุหลาบตะกี้นี่ที่ลุงตัดกุหลาบมา เนี่ย ต้องล้อมครับต้องล้อมรั้วครับไม่ล้อมรั้วไม่ได้ กระต่ายครับกระต่าย มากินมาขุดมาแทะหมด ดูสิลุงเอา ดูข้างๆรั้วดิลุงเอา ไม้ กั้นไว้ขนาดนะเขายังขุดเลยมันยังขุด หลุมเนี่ยขุด ถ้าเข้าไปได้ข้างในนะไม่เหลือนะกินหมดนะกัดกินหมด ไม่เหลือเลยกระต่ายเนี่ย ไปโอเคนะครับผมบรรยากาศที่ไร่นะถ่ายให้ชมกันลุงก็ตัด คุณปู่คุณย่ากุหลาบแล้วจะใส่ใจกัน เอาไปที่บ้านด้วย แล้วสักพักลุงก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเอาหัว ทิวลิปหัวดอกไม้พันธุ์หน้าหนาวลงดินครับจะปลูกกัน เพราะหน้าหนาวเดือนกันยาตุลาก็จะมีดอกให้ชมกัน โอเคนะครับผม ไงก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ลุงเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สวัสดีครับผม